ครับสวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่สิบธันวาคมนะครับวันรัฐธรรมนูญนะครับแมตช์หกหมื่นครับสำหรับบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ตอนนี้พักทานพักกลางวันนะครับพักเที่ยงครึ่งนะครับเดี๋ยวเริ่มต่อตอนบ่ายโมงครับ ตอนนี้สามศูนย์ศูนย์ครับขึ้นมาแล้วสี่ตัวนะครับมีของอาจารย์อ่านครับลุงนบ พี่ลง แอล เอ Sport Fishing นะครับแล้วก็ พี่พี่วินัยครับแม่คำ Sport Fishing ครับ สำหรับปลาเป๊ะนะครับยังไม่ขึ้นนะครับมีแต่สามศูนย์เก้าปลาเป๊ะนะครับขึ้นมาของพี่สนิทนะครับ แล้วก็ปลาใหญ่ครับตอนนี้เล่นปลาไซส์เก้ากิโลนะครับจับได้เก้ากิโลก็ ที่หนึ่งอยู่ที่เจ็ด ห้าเก้านะครับที่สอง เจ็ดสี่แปดนะครับ แล้วก็ไล่มาบัวอยู่ที่หกห้าหกนะครับ วันนี้ครบครับแปดสิบเก้าท่านนะครับแปดสิบเก้าท่านบัตรอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่อัพครับอัพ <laughs> บัตรอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับที่หนึ่งหกหมื่นนะครับ อุ้ย อ้าว ไปเอาเบ็ดเงี้ยวตกซะแล้ว ช่วงเช้าไม่ได้ถ่ายไว้นะครับก็มา มีเวลาช่วงพักทานอาหารนะครับ มานี่คือถ้วยรางวัลนะครับวันนี้สี่สีเลยนะครับสี่สีถ้วยรางวัลครับ เป็นนางเงือกนะครับแล้วก็ปลานะครับ ตาชายตาชายติดนะครับสองเก้าเก้าครับ <laughs> นะครับ ไม่ใช่ครับอันนี้คือลง YouTube ครับตาชายเดี๋ยวให้ฝรั่งดูนี่ แม็กราชาปลาเผา ไก่แอคคูเลตครับ
ครับ
ดีครับ น้องโบไส้ย่าง
มาใช่
<laughs> น้องโบปลาเผาเหมือนกันครับโอเค พี่เต้ครับ
เออไส้แห้งเลยวะน่ะได้เก้าแปดดีๆอ่ะแค่นี้
นะครับ
พอดีได้
โอเคสามตัวหนึ่งนะ สามศูนย์ศูนย์ นี่ทีมงานแม่คำสปอร์ตครับแล้วก็หารสกุลครับจากเชียงรายครับ นี่ยังติดรางวัลกันอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวต้องรอตอนดูหมดเวลาครับ จะได้สักกี่รางวัล กำลังทานข้าวครับน้องหญิงครับ บังมาที่พี่ก้องครับมาทางนี้เลยครับ พี่ไดโอ้โหกำลังอร่อยเลยครับ <laughs> มาทางนี้ครับนี่ครับโอ้โหข้าวผัดครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาต่อหันหันมาตกปลาบ่อปลาเกตต่อเลย <laughs> ทานข้าวพักผ่อนครับตอนนี้ พี่ทิวก็มาคนเดียวนะครับวันนี้ ครับ พี่ทิวขอที่สอง สวัสดีครับพี่นายครับพี่นายฟิชชิ่งครับนี่ครับเดี๋ยวจะมีแข่งครับวันที่ที่ลำปางครับนี่ครับ ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับเต็มนะครับ วันนี้นะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทางนี้จอดมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ทางฝั่งนู้นก็เป็นรถยนต์นะครับ สะดวกสบายปลอดภัยนะครับที่บ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คครับ เยี่ยมชมทางร้านอาหารนะครับ พี่ศักดิ์กำลังหาน้ำนะครับเฮียเตอครับ เฮียเตอยังไม่เอามาช่างเลยครับเอามาหรือยังเมื่อกี้เอาช่างแล้วนะครับช่างแล้ว ของพี่โป้งครับ โอ้โห ข้าวหมดเร็วเลยนะครับ ของพี่เป้ครับนี่ทานข้าวครับขอบคุณครับ นนก็เตรียมปั่นขนมปังครับเตรียมพร้อมต่อไปครับ พี่จำรัดเซรามิกครับถ้วยรางวัลนี่ครับนี่ครับผู้นี้ครับเป็นคนทำนะครับพี่สำรัดนะครับ แล้วก็พี่สงกัดก้อมครับยังไม่ได้มานะครับ
ซื้อข้าวครับรอคิวซื้อข้าว
<laughs> รอคิวซื้อข้าวนะครับ
หมดครับ อาหารอร่อยเหลือเกิน
จริงเหรอหมดเลยเหรอ น่าจะมี ลอง เอกดูกาวฮ้อนให้เปิ้ลมีในตู้ก่อนกาวกาว กาวร้อนกาวร้อนไม่ติดไกด์ ไกด์มันไหลไอ้ไกด์มัน
แช่ตู้เย็นเย็นหมดแล้ว
<laughs> กลายเป็นกาวเย็นใช่ไหม
ห้าเก้าเก้าสิบ
ลุงทำครับทำ service ครับนี่ทานข้าวเลยครับผมขอบคุณครับ แล้วก็มาที่พี่วิทย์ครับกำลัง say hello อยู่แล้วครับ พี่วิทย์แกง่อมครับ <laughs> เราดูโน่นนี่อันครับนั่งทานข้าวยังอร่อยแล้วอยู่นู่นครับสามศูนย์ศูนย์ครับโอ้โห นี่บรรยากาศครับ นี่เป็นบ่อปลาเกตครับเราจะมีการแข่งขันวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับ เล่นปลาไซส์หนึ่งกิโลครับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับบัตรที่สามร้อยห้าสิบนะครับ บ่อปลาเกตลงปลาไปเยอะครับเดี๋ยวจะลงเพิ่มไปอีกประมาณตันหนึ่งนะครับก่อนแข่ง เดี๋ยวจะลงปลานิลเพิ่มนะครับ ทางนี้นะครับที่จอดรถนะครับ สะดวกสบายนะครับที่บ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์ค ครับ บรรยากาศ สามร้อยหกสิบองศาครับ เดี๋ยวเราไปท้ายบ่อกันดีกว่าครับ อันนี้ลุงตวงครับ ผู้สร้างบ้านบนต้นไม้ของบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คครับได้สองหลังแล้วครับเก่งมากๆลุงตวง รองครับ ตามด้วยอัพครับตาชายครับ อัพตาชายนี่ต่อครับ กรรมการ เดี๋ยวเราลากยาวเลยนะครับ ลากยาวไปท้ายบ่อกันดีกว่า ครับ ทางนี้เป็นกองเชียร์ครับทางนี้กองเชียร์ <laughs> กองเชียร์ครับ นี่ครับพี่หมีครับมาจากนี่ครับหัวเบ็ดกำนันนะ เดี๋ยวเอาไซส์สามมานะครับ
กองเชียร์
นี่พี่เป้
เดียวเดียวครับ
เดียวเดียวพี่เป้เดียวเดียวไม่มีใครมาเชียร์ ลุงนบครับลุงหมานเอาไปแล้วนะสามศูนย์ศูนย์เนี่ย ชิวๆไปแล้ว เดี๋ยวตามไป นี่ครับพี่มนาครับ <laughs> มา
มาดูครับมาดู
อ้าวแกะแล้วครับ
แกะแล้วครับ
ครับ แกะแล้วไม่เป็นไรครับสามศูนย์ศูนย์เดี๋ยวก็ซื้อใหม่ครับ
ยังไม่แตกเลยวะเนี่ย
แล้ว <laughs> ต้องต้องขอสูตรของลุงหมานครับ โอ้โหนี่เราขายทุนหรือเปล่าครับนี่ครับ <laughs> จัดห้อยนะครับ คุยคุยการเมืองอีกแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับอาบังครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเราลง YouTube ครับ อ่าจริงๆเดี๋ยวเข้าไปดูสวัสดีครับ พี่จีครับโอ้โหต้องโดบแล้วครับพี่จี
ลิโพไม่มีเพราะลิโพตีไกลเดี๋ยวมันจะเลย
อ๋อเดี๋ยวจะเลยบอกไปนะครับ ครับผม
เดี๋ยวโทษเนี่ยท่านพระครูยังอยู่
พี่บอยครับครับผม
บอยบอยเลยลม
พี่บอยลอย
เทพบุตรแล้วครับ
เทพบุตรแล้วนะครับ
บอยเทพบุตร
ครับผมแล้วนะ
เอาท่านพระครูยิ้มหน่อยท่านพระครู
นะพระครู
อายุวันโนสุขัง
พาลัง
สาธุ
ปานังปารมัง
นี่ครับ ขอดื่มน้ำเย็นหนึ่งแก้วนี่ปลอบใจเมื่อกี้ครับ <laughs> ของลุงพล <laughs> พี่ร้องครับกันสามศูนย์ศูนย์ครับคืนไปแล้วครับชิวๆแล้วครับ สองพัน อยู่ในกระเป๋าโอ้โหทับทิมครับตัวนี้ทับทิมครับ อันนี้ซ้อมมือไว้ก่อนนะครับพี่ต้น อ้าวโอ้จะไซโลมกันแน่พี่ต้นเนี่ย โอ้ เกินไปไหมลึกไหมถ้าลึกขอตัด อ๋อพลิกบ้านกันก็เสร็จเลยครับไม่ได้เป็นไอ้ปลาแข่งแล้วนะ <laughs> เอาพี่โก้อะ เอาปลาไปชั่งยัง ยังเลยเหรอหาสามศูนย์ศูนย์ <laughs> นี่ตกปลาเกตกันนะครับ ซ้อมมือกันไว้ครับวันที่ยี่สิบแปดเราจะมีการแข่งขันครับ หนึ่งหมื่น บาทครับผม ระวังหลังคานะ หลิวยาวนะ <laughs> พี่นาสวัสดีครับพี่นาพลอยโจ้ครับผมครับ กำลังอร่อยข้าวผัดเลย พี่เก่งครับ สวัสดีครับเมื่อกี้ซิ่งเข้ามากำลังจะบอกว่าขับรถเข้ามาเบาๆหน่อยฝุ่นมันเยอะแล้วก็เด็กมันเยอะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอาเรือใบมาวางไว้
พี่หลาบอกเข้าใจเข้าใจ
อ๋อกระจายกระจายช้าไปแล้วเหรอ สวัสดีครับคุณเมย์ครับสวัสดีครับ ป๋าครับป๋าพี่เอกครับผมครับ นี่ครับเอกเมโจ้ครับ
เอออ๋อเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วเคยได้แมตช์ได้แสนเนาะ
แมตแสนจัดได้สองรองป๋าติดนะครับพี่เอกตกครับโดนเงี้ยว
อ๋อ
สอยไปซะ
ไม่เคยเคยได้เคยได้บ่อไหน
เลยล่วงไปเลย อ๋อที่นี่แหละแมต
เคยได้ที่นี่แหละแมตช์แสนเขาแล้วเคยได้ทีนึง
ใช่แมตแสนบ่อเชียงใหม่เคยได้แล้วแต่แมตที่ผ่านมาซูเปอร์ วี ไอ พี ครับตกของของพี่เอกแต่ป๋าได้อยู่
บ่อ
เนี่ยตาชัยเดินเยี่ยมชมตาชัย มาแล้วครับ มาถึงปังปอนทีมครับ พี่แอดครับ
สู้สู้
สู้ๆครับดับลูนครับหัวหน้าทีมอยู่นู่นครับกรุงเทพครับคุมม็อบอยู่
เกือบมันรอดมากับรอดแล้ว กัดโดนโดนแก๊สหมดละโดนโดนน้ำตา
เอาเหรอ โดนแก๊สน้ำตาโอ้ หมดเดชนะครับหมดเดชต้องเข้ารักษาการอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ตายละ ไปทำหน้าที่
อยากจะมาตกนะครับมาไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวโทรให้กำลังใจละ
ตัวให้กำลังใจแล้วเหรอ โอเคครับผม ตามมาถึงท้ายบ่อครับทีมงานชอศรีประเสริฐครับหมายเดิม แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดจริงๆนู่นเลยครับพี่ศักดิ์ครับ พี่ศักดิ์สองเก้าห้าณเวลานี้ยังติดอยู่นะครับ มาภูกันทอง
พวกไม่มีอันจะกินไม่มีตก
กกรชัยครับทีมงานประกรชัยครับยังไม่เห็นสามศูนย์ศูนย์เลยนะพี่นะเอาตัวสุดท้ายนะ
ไวๆเนี่ยครับไวๆเนี่ยครับ
ไปไวนี้ครับน้องชายครับ
ลงลงไหนเนี่ยทูยุบใช่ไหมเนี่ย
ทูยุบ
ทูยุ้ม
ปันโลดครับหัวหน้าทีม อ้าววันนี้
นี่ถ่ายด้วยสาวเชียงใหม่
ไม่ สาสาวเชียงใหม่เหรอ
นี่ นี่มองกล้องดิ
อืมสาวเชียงใหม่มาอะไรมาจากลาวพม่า
มาจากลาวพม่าอีก
บัตรประชาชนมีหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
ร้องเพลงชาติยังไม่ชัดเลยค่ะ
โอ้โห สุดท้ายมาทางพี่ศักดิ์ครับทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งต่อนะครับทางโน้นอันนี้ก็เป็นบ่อของทางบ่อนะครับ แต่ว่าเอาต้นไม้ลงไว้ก่อนครับจะมี กันคนแอบตักเอ่อตกปลาครับ บรรยากาศทั่วไปครับบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์ค ตกให้เห็นเลยใช่ไหมโดนนะสิ กลางคืนอ่ะมีมามาเอาอืมเลยจำเป็นต้องตัดไม้ทิ้งลงไป เดี๋ยวตายขึ้นมาเป็นบาปเป็นกรรมอีก ลวดไฟฟ้า เดี๋ยวเราลากยาวครับจากท้ายบ่อไปหัวบ่อเลยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าเราไม่ได้ถ่ายนะครับ ชิวๆสบายๆครับเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คครับ สิ้นปีวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเราก็จะมีแมตช์ วี ไอ พี นะครับยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดท่านครับบัตรอยู่ที่ห้า ห้าพันบาทครับที่หนึ่งห้าหมื่นนะครับ
อันนี้ก็ได้ว่ามา
ครับมาแล้ว
ได้ว่ามาเลย
นี่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวว่าเวียดนาม
เจ้าของบ่อครับเชียน
ไปสอยมาเออสอยมานั้นทุนคืนแล้วเหรอ
ครับผม
ครับ
ได้คืนหมดแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ตัวนี้มันถูกอ่ะ
ตัวนี้มีแหมอยู่เนาะมีจะหลายตัว
เล่นเล่นของรุ่นเล่นของ
มีสองสปูลเหมาะสมสำหรับเขาจะได้เล่นสายน้อยสายใหญ่ได้
กะ ก็น่ามันใจแบบ
ได้สองสปูนตัว
แล้วเบอร์เบอร์เบอร์มันใจเบอร์น้อยกว่านี้
มีครับไว้นอกจากนี้ยังมี
ราคาราคาเดียวกันเหรอ
ใกล้เคียงกันนะครับ
ร้าน เอ็มเค Fishing น้องบัวนะครับของของเซียนนะครับ
ฮะ
สามพัน
สามสามห้า
ส่งทั่วประเทศนะครับ
สาม
สามห้า
อันนี้คุยกันเรื่องลอกนะครับเรื่องลอกนะครับ
สามหนึ่ง
อันนี้สามห้า
ว่า
ทีมใหญ่
<laughs>
ใจ เดิน
ทำด้วยใจรักนะครับเชียนนะครับ
น้อยกำลัง กำลังว่าจะ
ทำเปิดบ่อนะครับลงไปหลายล้านนะครับไม่ไม่รู้ว่าจะได้คืนเมื่อไหร่ ลากยาวไปนู่นเลยนะครับหัวบ่อ ตอนนี้ไม่ได้ฟังเพลงนะครับเพราะว่า
ทำไมครับ
เอากล้องมาทางนี้ครับเลยเพลงไม่ได้เปิด <laughs> กล้องนี้ทำทุกอย่างครับทั้งเปิดเพลงด้วยครับ นักกีฬาเยาวชน นี่รูปหล่อรูปหล่อจากลำปางครับ เดี๋ยววันเด็กมานะลูกนะวันเด็กมีตกปลาฟรีครับบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์ค จัดรางวัลให้เด็กๆนะครับ ลุงหมานร้อยโม่งแต่วันนี้ได้ไปแล้วในกระเป๋าสบายใจไปแล้วครับสามศูนย์ศูนย์ ตกก็ได้สองพันนะครับ
ระยะสองพัน
<laughs> ค่าเบ็ดได้ไปแล้วครับ
โมงแรกเลยนะ
นะโมงแรกใช่ไหมเดี๋ยวไปอีกร้อยโมงก็ได้อีกร้อยเบอร์อีกร้อยอันเหรอ
ได้ชั่วโมงแรก
<laughs> ไม่ทราบจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะครับ อ้ออีกประมาณสิบสามนาทีขอประกาศนิดหนึ่ง
ถ่ายเลยเดี๋ยวประกาศให้ถ่ายเลย
สิบสาม
ประกาศให้
ครับเหลือเวลา สิบสามนาทีครับจะเริ่มรอบต่อไปนะจ๊ะ ลากยาวหัวบอครับ หัวบอยังไม่ได้เดินไปครับ
ไปถึงหน้าโรงพยาบาลใช่ไหมเป็นสามแยกถ้าตรงไปไม่สายไง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปไปไม่อาย ครับ เราเลี้ยวซ้ายไปไม่อาย ถ้าถึงโรงพยาบาลแม่จันทร์นั่นแหละ
คุ้นๆกันทั้งนั้นนะครับนักกีฬาครับทุกท่าน เนื่ <laughs> องจากแม่คำครับแล้วก็พี่ประกรณ์
พอพอเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเสร็จเลี้ยวซ้ายเสร็จประมาณ
จากประกรณ์ชัยนะครับ
นี่นี่นี่ยูโรปะตัวนี้หางสกุลดีมาสกุลแม่จันเชียงราย
ทีมงานหารสกุลครับ ทางนี้ชัดทางนี้ก็ชัดครับนี่ก็นี่ก็ชัดนี่นี่นี่
ชัดไหม
นี่ครับทีมงานหารสกุลครับจากเชียงรายครับผม
หางสกุลแม่จัน
ไปทั่วทุกที่นะครับทีมงานหารสกุลนะครับแข่งทุกที่เลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับเชียงรายครับมาวันนี้เชียงรายเรามากันเยอะเลยนะครับ <laughs> เชียงรายแม่สาเอ้ยนี่จากแม่จันนะครับแม่จันแม่จัน
แม่คำสปอร์ต
แม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งครับจะแข่งวันที่สิบห้านะครับ
สิบสองครับ
เออโทษครับสิบสองใช่ใช่ใช่สิบสองวันเด็กใช่ไหมโซนกันพอดีนะครับ ครับจะมีแข่งวันที่สิบสองมกรานะครับก็ เยี่ยมชมกันได้นะครับ
ที่นี่ก็มีอะไรแม่
อาทิตย์อาทิตย์นี้เป็นลงขันพี่ก้อง
อ๋อ
เป็นลงขัน เพราะมันมันไม่ได้เราจะจัดของต้นเดือนอยู่แล้วไง
อืม
ครับ พี่กองกำลังมัดสายใหม่ครับอีกสิบประมาณสิบนาทีพี่สานิทครับผมครับดีครับ ผ้านี้นานแล้วนะ
ครับ
เปลี่ยนนะ สามศูนย์ศูนย์ครับผม <laughs> นี่แหละใครมั่งที่มาเนี่ยนะผูกเนี่ย เจ้าที่ครับเจ้าที่ ยาวมาทางใหม่โอเคดีครับพี่โป้งครับ โจแม่ข้าว ทอยสวัสดีครับนะครับนอบน้อม <laughs> ทอยยังติดสองเก้าเก้าอยู่นี่ อ่าโชคดีโชคดีแต่ต้องเอาสามศูนย์ศูนย์ครับตอนนี้สี่ศูนย์เอ้ยสามศูนย์ศูนย์ขึ้นมาแล้วสี่ตัว โอ้โหเก่งครับนี่ ดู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 นี่ โอ้โหเซียนคนต่อไปครับยกลูกโอ้โหโอ้โหได้จริงๆนะเนี่ยได้จริงๆนะเนี่ยดูนี่ โอ้โห นี่เดี๋ยวมาแข่งวันเด็ก มาแข่งวันเด็กเนี่ยสิบสองเนี่ย อึ๊บโอ้โห โอ้โหกี่ขวบ ครับหมดเวลาแล้วนะครับ วันนี้ขึ้นมาสิบสี่ตัวนะครับปลาไซส์สามศูนย์ศูนย์นะครับ
ทำอย่างเขาเป็นธนาคาร
ที่หนึ่งครับพี่ก๊อฟประกรณ์ชัยครับลุงแอ้นะครับ แล้วก็ของพี่สันนิดครับแล้วก็ลุงแอ้ครับตามด้วยเอกโอเคดีครับพี่จำหลัดอัพครับโยป่งแยงพี่วิทูลครับเอ็กอาจารย์อ่านลุงหมานนะครับ สิบสองตัวนะครับพี่ลงตกไปครับอ่าแล้วก็ของแม่คำสปอร์ตตกไปครับก็ที่ตกไปรับตัวละ สองพัน นะครับตอนนี้ถึงเวลา อันนี้ปลาใหญ่นะครับ ครับ แล้วก็นี่ปลาเป๊ะครับถึงเวลารับรางวัลแล้วนะครับ อ่ะต่อ
งั้นเอาเอาเอาที่
ต่อต่อต่อขอขอพี่ทางนู้นเขาไปก่อน เซ็นเซ็นเอาก่อนได้เอา
แจกไหนก่อน
มาเร็ว มาต่อจ่ายตังค์ให้พี่เขาก่อนพี่เขาจะกลับแล้วไป เดินทาง
ซองซองหลุดรางวัล
ไหนอะซองอ่ะ
อันที่อันที่สอง ตังไปไหน
อ้าวซองไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่ไงก็บอกว่ามาก่อนเนี่ยอยู่นี่
อาแจกพี่ครับ แล้วก็ปลาใหญ่ที่อะไร
เขียนยัง
ยังไม่ได้เขียนละมันมีซองอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่เขียน
หลุดรางวัลที่สองอ่ะ
ให้ของกรรมการเก็บไปก่อนกรรมการเก็บไปก่อน
เอาเอามาหมดนี่เลย
เก็บไปทั้งหมด ตอนนี้อีกอันหนึ่ง อ่ะมา ของพี่เขาปลาโทษนะครับของพี่ปลา
อ่าปลาใหญ่บวยเนาะกับหลุดรางวัลนะครับ
ปลาใหญ่บ๊วย
โอเคหลุดซ้ายหนึ่ง
ปลาใหญ่บ๊วยปลาใหญ่
สองสามสี่ห้าโอเค
สูงสุดที่ห้า อ่ะมารับเลย
ครับผม อ่านี่นะครับ
ขอบคุณครับทางนี้ต่อก็ดีดูกล้องดิครับ
สองสองอัน
อ่าต่อดูกล้อง ขอบคุณครับผมสองรางวัลครับจาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับโชคดีครับครับโชคดีครับ
ครับทีมงานแม่คำครับ ครับผม
อันนี้อันนี้เอาอันนี้ไปยัง
เอาไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
ทีนี้ขอผู้ที่ติดรางวัลก่อนนะครับ
เอาเลยครับพูด
แจกเลยแจกเลยแจกเลยต่อแจกเลย
ใครติดรางวัลเลยครับมาเลย
ขอผู้ที่ติดรางวัลครับที่เท่าไหร่เอ่ย
เลยมาเลย เดี๋ยวเราจะเขียนก่อน
ของ X X อยู่ที่สิบครับ
อ่าทีละคนเนอะ
เอานี้ให้เสร็จแล้วเอาขนมให้ด้วย
อ่าทีละคนเนอะที่สิบนะ
X อยู่ที่ที่สิบครับขอขนมอีกหนึ่งกล่อง ดูกล้องด้วยนะครับถ่ายวิดีโอนะครับ
เลย โอ้ย
ครับผมครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมา
ของใครครับป้า
ของแม่เลย
ป้ามุกดาของลุงแอ้ลุงแอ้ที่
แม่ที่ แม่ที่สอง
ลุงแอ้ที่สองและที่สี่ครับปลาไซครับ สามศูนย์ศูนย์สองตัวครับ
อ๋อกลางตัว
ลุงกลางด้วยเหรอ
กลางตัวไปใหญ่ที่ที่สี่
ลุงกลางปลาใหญ่ที่สี่
กลางไปใหญ่ที่สี่โอเค
ครับ
สามรางวัล
สามรางวัลนะครับ
เดี๋ยวนะครับพ่อ
ปลาไซนะครับที่สองครับและก็ที่
สอง
ปลาไซที่สองและที่สี่ครับของลุงกลางปลาใหญ่ที่สี่นะครับ
ก็ โอ้แม่
มองกล้องนิดนึงครับ ครับขอบคุณมากครับป้ามุกดาครับขอบคุณครับ
ครับแม่ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ รับทีเดียว
ครับตามด้วยของใครเอ่ย
อันนี้
ของพี่สานิตนะครับพี่สานิตอยู่ที่สามครับปลาไซครับ
ที่สามครับปลาไซ
วันนี้ปลาไซเราขึ้นหมดนะครับสิบสี่ตัวนะครับสามศูนย์ศูนย์ สิบสี่ตัวนะครับแต่มีสิบสองรางวัล
ที่สามครับ ที่สามครับปลาไซ
ที่สามปลาไซครับพี่ก็เอามาสินี่ไง เอา
สองอ่ะ
ที่สามครับพี่สนิทครับดึกกล้องครับ ครับขอบคุณมากครับพี่สนิทครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับครับ
รอพี่รอดาราพี่รอก่อนเลย
พี่หล่ออ่ะพี่หล่อก่อนครับพี่หล่อสามศูนย์เก้า
ขนมขนมละใจละ
ต่อ
ครับครับ
ครับผม
ปลาไซส์สามศูนย์เก้าครับ
ขอบคุณครับพี่หล่อครับผมห้าร้อยบาทครับขอบคุณครับปาเป๊ะนะครับสามศูนย์เก้าพี่หล่อ
ครับครับ
อ่าอันนี้หนึ่งไปก่อนเลย
ครับ ที่หนึ่งครับพี่กอล์ฟประกรณ์ชัยปรบมือด้วย
เอ้ย
โอ้ ตอนนี้อยู่ที่อุตรดิตถ์ครับ
โอ้
เขาแน่จริงครับดูทางนี้ดูกล้องด้วยครับพี่หลอดด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับพี่กอล์ฟครับ
เอ
อ่ะเอาเก็บตังค์เลย
หกสิบเอ็ดหมายเลขหกสิบเอ็ด
หมายเลขหกสิบหนึ่ง
ที่เท่าไหร่
ของใครอ่ะหกสิบเอ็ดที่จำหลัดที่หกครับ
ที่หก ได้แล้วกัน
ที่หกครับ
โอ้ยอย่างเอาไปเยอะ
ครับขอบคุณครับตั้มครับของพี่จำหลัดเซรามิกครับได้ที่หกครับสามศูนย์ศูนย์
ครับครับครับขอบคุณครับมา
มามาครับมา
เชิญเลยครับ
ขนมอันนี้อ๋อจะอ่านครับ
อาจารย์อันอยู่ที่สิบหนึ่งครับที่สิบเอ็ดครับที่สิบเอ็ดอาจารย์อันครับ
สิบเอ็ดครับ
ที่สิบเอ็ดอาจารย์อันครับโอ้โห ไหลลงไปเรื่อยๆเลยนะครับอาจารย์อัน
โอเค
ดูกล้องด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์อันขอบคุณครับตามมาเลยครับของใครก็ได้อันนี้ของใครเออสี่สิบ
ที่แปดสี่สิบ
อ๋อของโยเหรอโยโป่งแยงเหรอโอ้โห อันนี้โยโป่งแยงนะครับ ดูกล้องด้วยครับโย
ครับ
ดูกล้องครับขอบคุณครับโยขอบคุณคร
ครับผมครัับครับ
บขอบคุณครับตามด้วยเอกโอเคดีครับหมายเลขที่ห้าครับ
โอเคดี สี่สิบสี่
เอกโอเคดีอยู่ที่ห้านะครับ
ห้าครับพี่
พี่อันมาได้รางวัลอ่ะ
พี่
มาได้รางวัลอ่ะ
พี่พี่ พี่ ซอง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 
ที่ห้าครับเอกโอเคดี
ซองที่ห้า
ซอสผักป่าครับไปหอมเลยนะ
ดูกล้องครับครับผมอาร์มรับแทนครับขอบคุณครับของเอกโอเคดีครับที่ห้าอาร์มน้องทอยครับ
ร้อย
ทอยได้โอปลาใหญ่ครับที่ที่หนึ่งและที่
ใหญ่ ไปใหญ่ครับใหญ่
ที่
สามครับ
สาม
ที่หนึ่งกับที่สามนะครับสองรางวัล
ที่หนึ่ง
รอรอเลย
เลยนะครับทอยครับโอ้โหวันนี้หล่อมาก
รอไว้ อันนี้มารอ
ใหญ่
<laughs> สองรางวัล
ที่สาม
ชิ้นตัวผมดอกนะไปใหญ่เลยนะ
ที่หนึ่งกับที่สาม
ตัวที่หนึ่งป้าให้รูปตัว
นะ
อ้าว
อย่างนี้โอ้ย อ๋อครับมีไหนจะดำอ่ะ
อ่าทอยดูกล้องด้วยครับน้องทอยครับ
เดี๋ยวเขานึกว่าหมื่นนี่สี่พันนะอ่า
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับร้อยเมตรด้วย
ปอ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 
หนึ่งหมื่นกับสี่พัน
คนเท่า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 
ครับ
คนเท่าคนเท่า มาหลุดไซส์อีกรางวัลหนึ่งนะครับ
ปลาหลุดไซส์นะครับขอบคุณมากครับลุงพลครับขอบคุณครับ
ครับลุงพลครับครับ
นี่นะ
นี่
พี่ยาพี่ยา
ที่เท่าไหร่แล้วนะ
ไซส์ที่สองเอ้ยปลาใหญ่
แปดจุดห้าสี่หมายเลขห้าสิบแปด
ปลาใหญ่
หมายเลขห้าสิบแปด
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลาใหญ่เหรอ ห้าสิบแปดของดูดิครับอยู่ที่สองครับ
แปด แปดจุดห้าสี่ที่สองใบใหญ่เหรอ
ที่สองปลาใหญ่ครับ
ห้าพันบาทนะคร
ตีเล็กั
บ
ตีน้อยครับตีน้อยครับขอบคุณมากครับตีน้อยครับขอบคุณครับ
เอ ครับ
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่ยา
อัพครับ
อ้ามาเออ
อัพอยู่ที่เจ็ดครับอัพอยู่ที่เจ็ด
เออเนี่ยที่เจ็ดเลขเจ็ดด้วยเออ
อยู่ที่เจ็ดครับเบอร์เจ็ดครับของอัพ
เอาไปยังเอาไปกินยัง
เลขเจ็ดที่เจ็ดด้วยเนาะเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเลย
ดูกล้องด้วยครับอัพดูกล้องดูกล้องด้วยตัวเองก็ดูด้วยขอบคุณครับมัวแต่งงเงี้ยงงเงี้ย
เฮ้ยบวยนี่นักเฮ้ย
เอาไปเอาไป เกี่ยวไปใช้ดีกว่า
มาละมาละ
หมดหรือยัง หมดหรือยังของใครอ่ะ
บวยอ่ะบวยอ่ะ
โอ้
อ๋อ ของลุงหมานครับทางนี้นะครับดูดิครับลุงนบรับแทนครับขอบคุณมากครับของลุงหมานครับขอบคุณครับแต่ของลุงนบลุงหมานรับเอ้ย
บวยครับบวย ไซส์ที่เก้า มาแล้วมาแล้วไซส์ที่เก้า
พี่วิทูลชอศรีประเสริฐครับที่เก้าครับ
อ่า หมายเลขเจ็ดสิบ
ใช่ครับถูกแล้วของพี่วิทูลครับ
อ๋อ
พี่วิทูลชอศรีประเสริฐครับ
พี่ทุนครับ
ดูกล้องนี่ครับพี่ทูลครับขอบคุณมากครับพี่วิทูลขอบคุณครับผม
ครับผมครับ พี่น้อยสองเฮ้ยพี่
พี่พี่บอย
พี่พลอยสอง
ครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วขอขอบคุณนะครับทุกๆทท่านนะครับ
ปล่อยใคร
การแข่งขันของเราผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับนักกีฬาทุกท่านนะครับขอขอบคุณที่ให้
ไม่ลองของลองการไม่
ให้กำลังใจบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คนะครับ ขอขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คด้วยครับตอนนี้รอลงขันครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ต่อต่อ
ครับ
ต่อ
ครับ ขอหมดที่ ครับขอหมด นะครับที่นี่นะครับ พบกันใหม่แมตช์หน้านะครับคลิปนี้หมดเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ